Goadvance สวัสดีครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เป็นเจ้าของ DJI AGRAS T50 ที่เป็นโดรนเกษตรนะครับที่เป็นรุ่นฮิตมากนะครับ วันนี้ก็มีสินค้านะครับมาแนะนำเป็นตัวนี้เลย เป็นตัวเสาอากาศตัวลำนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับดูคลิปนี้ให้จบ ทุกคนครับลองมาดูตัววัสดุนะครับ ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานทำจากวัสดุคุณภาพสูงนะครับ สีนะครับก็จะเป็นสีแบบ navy blue นะครับแล้วก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะครับมีความโดดเด่นยังไงนะครับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับทำให้การบินเนี่ยเสถียรมากขึ้น อย่างที่สองนะครับก็คือช่วยลดการรบกวนนะครับจากสัญญาณอื่นๆ อย่างที่สามนะครับก็คือเชื่อมต่อกับรีโมทเนี่ยได้อย่างเรียบง่าย ถ้าถามว่าเสาอากาศตัวลำนะครับเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับเกษตรกรนะครับที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการบินของโดรนให้ดีมากขึ้น แล้วก็ให้การบินมีความเสถียรมากขึ้น ปกตินะครับราคาทั่วไปอยู่ที่ หกร้อย กว่าบาทเกือบ เจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ลดให้พิเศษนะครับ เหลือเพียงแค่ หกร้อยยี่สิบสี่ บาท ส่งฟรี รับประกัน สอง เดือนนะครับ ใครสนใจนะครับ พิมพ์รับได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ๆ ถ้าใครนะครับอยากจะได้โปรโมชั่นเด็ดๆกว่านี้นะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม บาท ส่งฟรี และรับประกัน สอง เดือน ถ้าใครนะครับสนใจนะครับ พิมพ์รับใต้ Comment ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับอยากให้เขาจัดโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ก็พิมพ์ไว้ใต้ Comment ได้เลยนะครับผม